หมอนทองวิทยาสร้างตำนาน คนดูล้นสนามลามลู่วิ่ง ต่างชาติอึ้งอะไรมันจะขนาดนี้ บันทึกวันประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลไทย วงการกีฬาไทย กับคลื่นมหาชนที่แห่กันเข้ามาชมฟุตบอล 7 คนนะครับ ระดับนักเรียน แชมป์กีฬา 7 สี แชมเปี้ยนคัพ 2025 คู่ชิงชนะเลิศ อบจ.ชัยนาทชนะหมอนทองวิทยา 2-1 ท่ามกลางผู้ชมเรือนแสน อัดแน่นสนามสุพัชลาไสยเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 โดยหลังจากเป็นกระแสต่อเนื่องนะครับ กับเส้นทางของหมอนทองวิทยาคม ทีมจากบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราของอาจารย์สกล เกลี้ยงประเสริฐ คนดังมากมายต่างมาให้ความสนใจกับทีมนี้นะครับ และก็ฟุตบอลรายการนี้ ระดมอัดฉีดมหาศาลขณะที่ฝั่งอบจ.ชัยนาทก็ไม่ยอมเหมือนกัน ปลุกกระแสขึ้นมาเช่นกัน จนมาพีคสุดนะครับ ก็คือวันชิงชนะเลิศนะครับ มหาชนนะครับต่างเดินทางมาสนามสุพัชลาไสยถนนแน่น ก่อนแข่งหลายชั่วโมง รถไฟฟ้า BTS เบียดเสียดกัน ซึ่งด้วยจำนวนคนนะครับที่แออัดจนเต็มอัฒจันทร์ ทำให้เวลา 15 นาฬิกานะครับ เจ้าหน้าที่ต้องปิดประตูสนามสุพัชลาไสยเลยนะครับ แต่แฟนบอลเนี่ยยังหนุนกันเข้ามา อหน้าประตูนะครับ บางคนเนี่ยปีนหน้าต่างเข้ามาใครบางคนถอดใจกลับไปก่อน หรือนั่งดูจอยักษ์หน้าสนามนิมิบุตรนะครับ จนคู่ชิงจะเริ่มนะครับ เจ้าหน้าที่ตัดสินใจ เปิดให้แฟนบอลมานั่งชมติดขอบสนาม บรรยากาศเหมือนยุคบอลคิงคัพเลยนะครับ ที่ดรีมทีมเพิ่งขึ้นมา และกระแสปิยพงษ์ผิวอ่อน เป็นแรงบวกนะครับ ซึ่งการดำเนินการเป็นไปอย่างทุลักทุเล ทั้งสองฝั่งต้องขอให้แฟนๆนั่งดูกันสงบๆนะครับ เพราะว่าคนมหาศาลขนาดนี้สุ่มเสี่ยงเหลือเกิน จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน สุดท้ายนะครับ ฟุตบอลก็เตะกันได้นะ ลงท้ายด้วยชัยชนะของอบจ.ชัยนาทที่แซง 2-1 คว้าแชมป์ไปครองนะครับ หลังแข่งเนี่ยแฟนบอลต่างกรูลงสนาม ไปแสดงความยินดีและปลอบใจนักเตะทีมหมอนทอง ซึ่งเจ้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยต้องพานักเตะดังๆออกจากสนามเลยนะ นับเป็นปรากฏการณ์ที่น่าเหลือเชื่อจริงๆ กับฟุตบอลนักเรียนนัดนี้ สำหรับคอมเมนต์ชาวต่างชาตินะครับต้องบอกว่ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ซึ่งพวกเขาเนี่ยเหลือเชื่อจริงๆนะครับกับคนดูแบบนี้ในการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนนะครับ ซึ่งมีชาวต่างชาติหลายรายนะครับไปโพสต์ในแพลตฟอร์ม X ด้วยความทึ่งนะครับกับคนดูในสนามแบบนี้นะครับ อย่างเช่นท่านนี้นะครับก็มาโพสต์ว่า คุณแทบไม่เห็นฝูงชนแบบนี้เลย แม้แต่ตอนทีมชาติไทยหรือไทยลีกแข่ง แต่นี่เป็นแค่ระดับมัธยมเท่านั้น ที่นั่งในสนามเต็มหมดแล้ว และเขาก็อนุญาตให้คนมานั่ง หรือยืนบนลู่วิ่งได้ แต่ตามสไตล์เดิมๆก็มีบางคนไม่ฟังเดินลงไปในสนามแข่งเองเลย ซึ่งมีอีกคนนะครับก็มาตอบนะ ไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนเมืองทองหรือเปล่านะครับ คุณอาจเอาแค่1 ใน 4ของจำนวนคนดูในวันนี้ไปเทียบก็ยังมากกว่าที่เมืองทองได้เสียอีก หรือว่าท่านต่อมามากล่าวว่าเป็นเกมฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมาก อนาคตของวงการฟุตบอลไทยสดใสจริงๆ คอมเมนต์ต่อไป พวกเขาควรโปรโมทไทยลีกให้สุดตัวในงานนี้เลยนะ หรือว่าท่านต่อมามากล่าวว่าใช่ เรื่องนี้จริงเลย นี่เป็นการแข่งขันฟุตบอลระดับมัธยมที่จัดขึ้นวันนี้ที่ประเทศไทย หรือว่าท่านต่อมามากล่าวว่า ไม่เคยเห็นบอลนักเรียนที่มีคนมาดูเยอะขนาดนี้ พลังจากคนดูบ้าคลั่ง ทุกคนเชียร์เต็มที่ บางคนยืนบนลู่วิ่งด้วย รู้สึกเหมือนเกมลีกอาชีพจริงๆ คอมเมนต์ต่อไป ว้าว สนามเต็มทุกที่นั่ง บรรยากาศสุดๆ เห็นได้ชัดว่าฟุตบอลสำคัญกับชุมชนขนาดไหน เด็กๆต้องสนุกกับทุกวินาทีแน่ๆ คอมเมนต์ต่อไป เหลือเชื่อจริงๆ กับคนดูจำนวนมากในบอลโรงเรียนท้องถิ่น แฟนๆทุ่มเทสุดๆ เชียร์เสียงดัง โบกธง หรือว่าคนนี้บอกว่าไม่อยากเชื่อเลยว่าคนมาดูเยอะขนาดนี้ ทุกที่นั่งเต็มหมด แฟนๆยังอยู่รอบลู่วิ่งด้วย พลังตรงนี้ต้องเพิ่มแรงให้เด็กๆแน่นอน คอมเมนต์ต่อไป เห็นคนดูเยอะขนาดนี้สำหรับบอลโรงเรียนมันน่าทึ่งจริงๆ คนดูเสียงดัง ร้องเชียร์ ตบมือ และตะโกน ฉลองทุกประตู รู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่เสียงนกหวีดแรกเลย คอมเมนต์ต่อไป ฟุตบอลไม่ใช่แค่กีฬา แต่เป็นงานฉลองของชุมชนทั้งชุมชน คอมเมนต์ต่อไป ชอบที่ทุกคนตั้งแต่เด็กไปจนผู้ใหญ่ ร่วมเชียร์ด้วยกัน สนามล้น และได้ยินเสียงเชียร์ก้องไปทั่ว มันเป็นภาพที่สวยงาม คอมเมนต์ต่อไป คนดูบ้าคลั่ง ยืนเบียดกันแน่น บางคนไปดูถึงบนตึก คอมเมนต์ต่อไป น่าทึ่งมาก เด็กนักเรียนเล่นต่อหน้าคนดู มากมายมหาศาล ทุ่มเทกันขนาดนี้ รู้สึกถึงความกดดัน ความตึงเครียด และความภาคภูมิใจแทนวงการฟุตบอลไทยจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดที่ผมเคยเห็น ทุกคนมีส่วนร่วมและรู้สึกถึงพลังที่กระจายทั่วสนาม หรือว่าท่านต่อมามากล่าวว่าอย่าประเมินผลกระทบของคนดูต่ำไปเลย การมีคนเชียร์เยอะขนาดนี้สามารถเปลี่ยนเกมได้เลย ซึ่งผมมองว่านะครับ เด็กในสนามเนี่ยรู้สึกได้ถึงความกดดัน บางจังหวะเนี่ยพวกเขาก็ลนไปเหมือนกันนะครับ หรือว่าท่านต่อมามากล่าวว่า บอลนักเรียนไทยอาจกลายเป็นสิ่งโปรดใหม่ ความทุ่มเทจากคนดูทำให้ทุกประตู ทุกการเข้าปะทะ ทุกการส่งบอลรู้สึกยิ่งใหญ่ไปหมด ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ ที่ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องราวดังกล่าว และสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ยังไม่ฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนาม และชาวลาวนะครับ สามารถกดเข้าไปดูคลิปก่อนหน้าของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปนั้นไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ